พรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แล้วพี่ถ่ายยัง
ยัง
เอาให้เขาถ่าย
ถ่ายไปแล้ว ให้แม่ขึ้นไปเมื่อกี้รองเท้าอีก ค่ะ
ดูแลของตัวเองนะลูกดูแลของตัวเองด้วย เก็บของพวกนี้ก็มาตาก หาตามหาไมโครโฟนกันที่หน่อย
แม่ลืมตาก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแม่เอามา เราไม่มี
อีกอาทิตย์หนึ่งแต่อีกอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เขียนใจ มันเลยเป็น ปะออนเลยเป็นเขียนใจอะไรนะ ไปนั้นผมเลยเป็น
ต้าวหยองดูกล้องหน่อยค่ะยิ้มหน่อย
ได้ก็